สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็อยู่กับพี่โนบิตะนะครับ ในวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม พศ 2568 นะครับ วันนี้นะครับพี่โนบิตะก็ได้หยุดพักผ่อนนะครับ ไม่ได้ไปทำงาน พรุ่งนี้จึงจะได้ไปทำนะครับ ก็พี่โนบิตะก็ได้ บีบิโก้รามยอนเกาหลีนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะ ซองละ 20 บาทนะครับทุกคน หาซื้อได้น่าจะบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีท็อปมาร์เก็ตนะครับ ไม่แน่ใจว่า CJ มีหรือเปล่าไม่ได้ไปดูนะครับ ปกติแล้วเนี่ย พี่โนบิตะเป็นคนทานซัมยังบูดักนะครับ ที่เป็นราเมงเกาหลี หรือที่พวกเราเรียกกันว่ามาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ Mukbang อะไรนั่นแหละนะ พี่โนบิตะก็จะเอารามยอนเกาหลีมาให้พวกเราดูนะครับ แล้วจะกินให้ดูเลยว่ามันอร่อยไหมยังไงนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ พี่โนบิตะก็ฝากเรานะครับช่วยกดติดตามนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่โนบิตะด้วยนะครับ เพราะว่า รายได้ใกล้เข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำกันเลยครับ เมื่อเปิดห่อออกมานะครับ ก็จะพบกับเส้นรามยอนแบบนี้นะครับ แล้วก็ซอสนะครับ แล้วก็ท็อปปิ้งนะครับ แล้วก็รามยอนอีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่ดูยังไงมันก็เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมครับทุกคน ก็เดี๋ยวพี่โนบิตะจะไปทำให้ดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน อร่อยกว่าซัมยังหรือยังไงนะครับ ระหว่างที่รอรามยอนนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ สิ้นเดือนนี้เนี่ย พี่โนบิตะจะซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว เพราะว่าเครื่องเก่านะครับ Galaxy A25 5G เนี่ย ไปถามศูนย์แล้วเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดอย่างเดียว ถึงจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ค่าซ่อมมันก็แพง พี่โนบิตะก็เลยตัดสินใจไม่ซ่อมครับ ซื้อ Samsung Galaxy A55 5G นะครับ แรม 12 ROM 256 กิกมาใช้นะครับ พี่คิดว่าไอตัว A55 เนี่ยมันน่าจะดีกว่าตัวนี้หลายเท่านะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปของตระกูล A เขานะ ถ้าพี่โนบิตะซื้อ S23 Ultra ได้เนี่ย ก็บอกตรงเลยครับ มันแพงจริงๆ ก็เลยลดลงมาใช้ A55 แทน นะครับ ได้ Galaxy AI เหมือนกันกับรุ่นพี่ A56 นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า จะมีอัปเดตอะไร เข้ามาไหมนะครับ เพราะว่า ได้เครื่องวันที่ 31 สิงหาคมนี้ครับ ได้แล้วเนี่ย ก็จะโละ A25 ให้ร้านไป หรือไม่ก็ลงขาย นะครับ แต่เขาประเมินราคาแล้วให้ได้ไม่ต่ำกว่า 2,000 บาท นะครับ มันเป็นเครื่อง ติดล็อกไฟแนนซ์นะครับ แล้วเขาเอามาบายพาสมาปลดออก ให้มันใช้งานได้ ปัญหาที่จะพบนะครับก็คือ แอปธนาคารอาจจะไม่รองรับกับเครื่องที่ปลดล็อกมาก็ได้ มันก็เลยจะมีความเสี่ยงมากกว่านะครับ แต่เจ้าตัว A55 นะครับ มันเป็นเครื่องไม่ติดสัญญาอะไรเลย ไม่ติดล็อกไฟแนนซ์นะครับ หรือไม่ติดล็อกรายเดือน นะครับ ได้มาก็คุ้ม ราคาที่ซื้อนะครับ 6,700 บาท ถือว่าแพงอยู่พอสมควร นะครับ ทีแรกนะครับว่าจะไปซื้อ A35 5G แต่คิดไปคิดมาแล้วมันไม่ต่างอะไรกับ A25 เลย ก็เลยข้ามรุ่นมาเป็น A55 เลยครับ เดี๋ยววันไหนได้เครื่องนะครับ พี่โนบิตะจะถ่ายคลิปให้พวกเราได้ดูกัน นะครับ ก็จะเอา Galaxy A25 เนี่ย ถ่ายคลิปรีวิวให้พวกเราดูก่อน นะครับ แล้วค่อยขายเครื่องนี้ไป นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ อากาศก็เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนเพราะว่า ถ้าอยู่ในที่ร้อนจัดเราอาจเป็น heat stroke ได้นะครับ heat stroke นะครับ heat stroke ก็คือ อะไรอะ อุณหภูมิร่างกายปรับตัวไม่ทันนะครับ ในช่วงอากาศร้อนแบบนี้เนี่ย นะ ยอดผู้ติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ 6,300 กว่าแล้ว นะครับ แต่ตอนนี้นะครับพี่โนบิตะก็หันมาทำรีวด้วยนะครับ Facebook รีว เพื่อที่จะ หารายได้อีกช่องทางหนึ่ง นะครับ ก็ ฝากไปติดตามเรียวพี่ด้วยนะครับ คลิปเรียวพี่โนบิตะ นะครับ เดี๋ยวถ้าทักมาถามว่า ในช่องรีว Facebook รีวของพี่โนบิตะนะครับ พี่โนบิตะก็จะมา คอมเมนต์ให้พวกเรานะครับ ฝากติดตามรีวด้วยนะครับ ชื่อเฟซนะครับสุเทพภูมิลีนะครับสออุสุทอเอพอเทพนะครับ นามสกุลภูมิลีก็พอสำเภาสระอูมอม้ารอเรือสระอีนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีปุ่มให้ติดตามนะครับพวกเราก็กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ พี่โนบิตะต้องการยอดผู้ติดตามถึง1,000 กว่าคนนะครับ หรือมากกว่านั้นก็ได้ ก็ไม่คุยอะไรเยอะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ไปทำงานไม่ได้หยุดนะครับ เดี๋ยวไปดูรามยอนกันดีกว่าครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหน นี่ก็จะเป็น ท็อปปิ้งนะครับ ซอสนะครับ คล้ายๆของซัมยังเลยครับทุกคน นี่ครับ ใส่ซอสลงไปครับ เห็นไหมครับถ่ายวิดีโอไม่ทันไรเครื่องร้อนละ จะทนใช้ต่อทำไมครับเปลี่ยนเลย งากับสาหร่ายครับ เดี๋ยวเรามาคนให้เข้ากันเลยครับว่ามันจะอร่อยไหม ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับทุกคน คนเลยครับ มันก็คือ ซัมยังเวอร์ชั่นไทยนี่แหละครับทุกคน เพียงแต่ว่า คนละยี่ห้อกันแค่นั้น ลองทานดูนะครับอร่อยไหม ก็เยอะอยู่นะครับสูสีซัมยังนิดนึง ซอสมีความหวานครับไม่เผ็ด ถ้าเผ็ดป่านนี้กินไม่ได้หรอกครับ แต่ว่ามันหวานครับ รามยอนก็คือรามยอนนะครับ ระวังสับสนกับ มาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ วิธีทำมันก็ไม่ต่างอะไรกับ มาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ ลวกเทน้ำออก เทเครื่องปรุงแค่นั้นเองครับ โดยปกติแล้วนะรามยอนมันจะไม่เผ็ดใช่ไหมครับ ใช่ไหมถ้าใช่ก็บอกหน่อยนะครับว่ารามยอนมีรสเผ็ดไหมนะครับนี่คือคำถาม รามยอนมีรสชาติเผ็ดไหม ตอบไม่ได้นะครับผม ว่าจะซื้อมาม่าสควิดเกมมารีวิวให้พวกเราดูก็ ไม่ได้มีเวลาปานนั้นนะครับ มีแต่เวลาทำงานครับ อิ่มแล้วครับ อร่อยมากเลยนะครับ ก็สรุปนะครับ รามยอนของยี่ห้อบิบิโกนะครับ พวกเราสามารถหาซื้อได้ตาม ท็อปมาร์เก็ตนะครับ ถ้าบิ๊กซีมีก็ซื้อที่บิ๊กซีนะครับ ส่วนมากนะเขาจะวางขายใน Shopee ใน Lazada มากกว่าครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย